ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GARAGE HEADS แหล่งรวมรีวิวรถยนต์สุดมันและข้อมูลเชิงลึกสำหรับคนรักยานยนต์ทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Peugeot สามพันแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV สัญชาติฝรั่งเศสที่ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญ ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้เหมาะสมกับยุคใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้าและการขับขี่ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น Peugeot สามพันแปด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับงานออกแบบที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยยิ่งกว่าเดิมด้านหน้ามีการปรับโฉมใหม่หมดด้วยกระจังหน้าดีไซน์แบบลอยตัวที่ให้ความรู้สึกไฮเทค ไฟหน้าแบบแมทริกเลดที่ตอบสนองกับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสัญลักษณ์สิงโตเปอโยเรืองแสงที่เพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน รูปลักษณ์ภายนอกดูสปอร์ตมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายลาดลงเล็กน้อยในสไตล์คูเป้ทำให้รถดูเพรียวลมและทันสมัยเส้นสายด้านข้างคมชัดและให้ความรู้สึกพรีเมียม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวถังมีสีให้เลือกหลายสีรวมถึงสีใหม่ที่โดดเด่นอย่างสีฟ้า Obsession Blue และสีเทา Titanium Grey ภายในห้องโดยสารของ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด สองศูนย์สองหก ได้รับการพัฒนาให้ล้ำยุคมากยิ่งขึ้น ด้วยแผงคอนโซล iCockpit รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมจอแสดงผลแบบโค้งขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่รวมจอเรือนไมล์และจอกลางไว้ในแผงเดียว วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นแบบพรีเมียม ทั้งหนังแท้ไม้แท้และวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงที่ช่วยให้ความรู้สึกหรูหราและรักโลกในเวลาเดียวกัน พวงมาลัยขนาดเล็กแบบใหม่ช่วยให้การควบคุมรถแม่นยำมากยิ่งขึ้น และยังรองรับระบบ Head Up Display ในด้านเทคโนโลยี Peugeot สามพันแปด ปี สองพันยี่สิบหก รองรับระบบ Infotainment ล่าสุด พร้อมฟีเจอร์เชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดยิ่งขึ้น รวมถึงแอปพลิเคชันควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน ที่สามารถสั่งล็อกปลดล็อกเช็คสถานะรถหรือสั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าได้ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ สอง ยังมาครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทางด้านขุมพลัง Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด สองศูนย์สองหก มีให้เลือกทั้งแบบไฟฟ้าล้วนและไฮบริด โดยรุ่นไฟฟ้าเต็มระบบหรือ อี สามศูนย์ศูนย์แปด มีระยะทางวิ่งสูงสุดถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ขึ้นอยู่กับรุ่นและแบตเตอรี่ที่เลือก มอเตอร์ไฟฟ้ามีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่สำหรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงสามารถทำได้ภายในประมาณ หกจุดห้า วินาที ส่วนรุ่นไฮบริดก็ยังมีตัวเลือกที่ประหยัดเชื้อเพลิงแต่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ในภาพรวม Peugeot สามพันแปด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ผสานความล้ำยุคดีไซน์เฉียบสมรรถนะดีและเทคโนโลยีครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่มองหายานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านไลฟ์สไตล์และสิ่งแวดล้อม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่ม ซี เอส ยู วี ของยุโรป และแน่นอนว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถยุโรปที่มีความเป็นตัวของตัวเอง Peugeot สามพันแปด คันนี้ไม่ควรพลาด หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง GARAGE HEADS และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า